คุณกำลังเล่นกับคนแบบนั้นอยู่นะครับถ้าคุณกล้าเล่นกับคนแบบนี้คุณต้องทำใจว่าวันหนึ่งผมจะเล่นคุณกลับ เอาลอนสันลาดหลังเพื่อนแล้วจุดไฟ ผมว่ามันก็ตลกดีนะครับขโมยรองเท้านะครับเผาเสื้อเพื่อนตัดผมนะครับเอามีดเอาแบตเตอรี่โกนผมเพื่อนตอนเพื่อนหลับ ถามอะไรนะคะ นะครับสำหรับคนที่แบบว่าคอมเมนต์มานะครับผมผมไม่ว่าเลยนะผมว่ามันก็ตลกดีนะครับแต่ถ้าผมทำกลับคุณต้องรับให้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า คุณกำลังเล่นกับคนที่นั่งหลังห้องมาทั้งชีวิตนะครับแล้วไม่เคยตั้งใจเรียนเลยนะครับและเอายางลบปาเพื่อนมาทั้งชีวิตนะครับขโมยรองเท้านะครับเผาเสื้อเพื่อนตัดผมนะครับเอามีดเอาแบตเตอรี่โกนผมเพื่อนตอนเพื่อนหลับนะครับเอาลอนสันลาดหลังเพื่อนแล้วจุดไฟคุณกำลังเล่นกับคนแบบนั้นอยู่นะครับถ้าคุณกล้า เล่นกับคนแบบนี้คุณต้องทำใจว่าวันหนึ่งผมจะเล่นคุณกลับนะครับผม ผมบอกเลยผมไม่โกรธอยู่แล้วนะครับว่าถ้าพูดถึงเรื่องการแกล้งเนี่ยผมว่าผมเกินคุณไปไกลแล้วนะครับผมไม่โกรธอยู่แล้วนะครับ ไม่เชื่อถามเพื่อนผมได้นะครับอาจจะมีเพื่อนมัธยมผมดูอยู่ในนี้นะครับ นะฮะ คุณกำลังเล่นกับคนแบบนี้อยู่นะครับ คุณสังเกตว่าทำไมผมสามารถแกล้งไอเตไอเสงได้โดยที่มันไม่แกล้งอะไรกลับนะครับเพราะมันรู้ว่าถ้ามันแกล้งกลับมันจะโดนหนักกว่าเดิมนะครับผม